สวัสดีผู้ชมท่านด้วยครับผมอยู่ช่อง Sereine แล้วที่อยู่กับการรีวิวแอดฟันการ์ดเองครับผมนะซึ่งเราจะมารีวิวในชุดของ VGT VTD05 เป็น Trial Deck ของแคนแล้วก็แท้งเองครับผมโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวการ์ดก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะเริ่มดูที่ข้างหลังก่อนนะครับผมมันก็จะเป็นสุ่มหลังกล่องผมนะ หรือว่าเราสุ่มได้อะไร โอเคผมเป็น Hexagonal Megas ครับผมนะ เป็น full art นั่นเองครับผมนะได้กรอบ โอเคผมนะเราดูที่ skill ของใบแรกเลยครับผมนะ ก็เป็น Hexagonal Megas นั่นเองครับผมนะ ก็เป็น Gift Protect นั่นเองครับผมนะ skill ช่อง Vanguard นะครับผมนะเมื่อลงสนาม counter blast หนึ่งดูการ์ดบนสุด2ใบจากกองการ์ดคุณ นำการ์ดนั้นไปไว้บนสุดของกองการ์ดนะครับผมนะและจั่วการ์ด1ใบ ก็ skill 2ครับผมนะเป็น auto Vanguard rear guard คุณได้เช็คพบ trigger unit ครับผมนะ อยู่นี้ได้พลังบวก 5,000 จนจบ turn ให้มา2ใบเองครับผม ต่อไปผมก็เป็นเกสายใบของผมนะสาวบริสุทธิ์แห่งดาบสมบัติ ชิสกิ skill active ผมนะที่ช่อง rear guard หนึ่งครั้ง turn ผมนะ counter blast 2 soul blast 1จั่วการ์ด1ใบ และอยู่ในแถวหน้าของคุณ3ใบได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn ก็ให้มา4ใบนะครับ ต่อไปก็เป็นเกส2ผมนะเวลาโอเคไม่มีชิว มีพลังตั้งต้นอยู่ที่ 12,000 Battle Sister Orange ก็ให้มา4ใบ ต่อไปผมก็เป็น Rectangle Megas ผมนะมีคิวโต้ช่อง rear guard ผมนะเมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1ดูการ์ดบนสู่2ใบจากกองการ์ดคุณทำการ์ดนั้นเรียงไว้บนสุดของกองการ์ดและจั่วการ์ด1ใบ ก็ skill 2ผมนะ เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit ผมนะอยู่นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn ก็ให้มา3ใบนะครับ ต่อไปครับผมสาวบริสุทธิ์แห่งแสงวิญญาณ คินุกะ skill auto ช่อง rear guard เมื่อคุณจั่วการ์ด counter blast 1อยู่นี้พลังบวก 10,000 จนจบ turn ก็ให้มา4ใบ เป็นเกรดหนึ่งนะครับผมนะคอรี่เมกัส skill ผม auto ช่อง Vanguard rear guard ลงสนามดูการ์ดสุดของคุณ2ใบนำการ์ดนั้นไว้บนกองการ์ดคุณ ผมก็ให้มา4ใบ อีปิสเมกัส skill ผมนะ auto ช่อง rear guard เมื่อนี้ boost ถ้าคุณมี Vanguard ที่มีคำว่าเมกัสในชื่อการ์ดมีพลังบวก 5,000 จนการต่อสู้ ให้มา4ใบ ต่อผมก็เป็น Perfect Guard นะผมนะ เกรด1 ลูเต้เมกัสก็ให้มา4ใบ วิลเครน skill ช่อง auto ช่อง rear guard นะผมนะ เมื่อคุณจั่วการ์ดนำนี้เข้า soul เลือก rear guard แถวหน้าของคุณ2ใบรับพลังบวก10,000จนจบ turn ก็ให้มา4ใบ โอเคต่อไปก็เป็นตัวเริ่มผมนะโรเซนเมกัสนะผมนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น art ใหม่นะครับผมนะ เมื่อถูกกระทับก็จั่วการ์ด1ใบ โอเคต่อไปก็เป็น Critical Trigger ครับผมนะโคเรียนไนเก้ผมนะอันนี้ก็เป็น art ใหม่เหมือนกันนะผมนะ ก็เกอร์4ใบนี่ แล้วก็อันนี้ครับผมก็สกิกเบิร์ดครับผมนะ ก็เป็น Critical Trigger ผมนะ4ใบ เดี๋ยว Miracle Kid ผมนะเป็น Draw Trigger แล้วก็ Sphere Megas ครับผมนะเป็น Heal Trigger แล้วก็เป็น Gift Protect นะครับผมนะ ให้มา4ใบครับผมนะแล้วก็มีลายหนึ่ง เป็นของ Hexagonal Megas นี่ครับผม โอเคผมและนี่คือการรีวิวการ์ดทั้งหมดในชุด VTV TD 05 Trial Deck นั่นเองครับผมนะ ซึ่งถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามผมนะเพื่อกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับผม สำหรับ การรีวิวในครั้งนี้ขอจบลงไว้เพียงนี้นะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ